เข้ามาเลย เข้ามา เล่าเรื่องการผจญภัยของเจ้าให้ข้าฟังหน่อย
วันนี้ไปเรียนมาครับอาจารย์สอนเรื่องเนื้อหาใหม่มาด้วยนะโอ้โห เรียนมากลับมาแล้วโอเคครับสวัสดีครับสังกัดหนูเอาเซเลอร์นะครับวันนี้ก็กับยู Hearthstone นะฮะโอเค เดี๋ยวจะทยอยไปอยู่และเดี๋ยวไปซื้อสาย เราเตอร์สาย Wi-Fi ก่อนคือว่า เครื่องของผมตัว Wi-Fi รับ Wi-Fi มันเสียฮะ ไม่ใช่เสียมันหลวมๆคือใช้ที่บ้านไม่ ปัญหาน้อยหน่อยนะแต่ที่มอใช้ต่อเลยก็เลย ไม่อัพโหลดเลยไม่เช้าเลยไม่อัพโหลดคลิปเลย <laughs> เลยเดี๋ยวรอเสียบนั่นได้ก่อนค่อยเอามาอัพโหลดคลิปดีกว่าครับเดี๋ยวก็มาดูครับเดี๋ยวว่าโหมดครับลองจะมาแล้วนะ โอเคมาแล้ววันนี้จะมาเล่นโหมดครับอ๋อ มา อาจจะมี ภาระเน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทีนี้ มันจะโหลดช้าครับตัวนี้ <coughs> เอาครับสิ อันนี้ไม่ใช่เน็ตหรือพี่เครื่องนะ โอ้ยจัดได้ไหมเนี่ย โอ้งั้นเนี่ยจัดเลย
ที่นี่จะมีกฎบ้าๆออกใหม่ทุกสัปดาห์
เราสู่การท้าประลองสู่อันตราย จงสร้างเด็กด้วยการเวทมนต์ที่ดีที่สุดของคุณนะครับ โอ้โห โอ้โห ทำไมเฟซบอกเขาถามนี่นั่นน่ะ ผมเลือกใจหน้าแหละ เสียหน้าเสียหน้า หินไปละมั้ง มินเนี่ยนอ๋อแน่นอนนะคือโอเคอันนี้กันนะ ไม่เคยเรียกเคยใช้มาก่อนเลยนะไปเนี่ย อะไรอะ กับดักก็ฝันเข้าเล่นมินเนี่ยน ผมไม่ใส่ รู้สึกเวทมนต์ชัดๆ ไม่ใส่งานภาพตอมวิง ไม่ต้องลังเลเลยสึก ผมมีตัวระดับ73แค่นี้ พอไหวมั้ง โอ้โห มันท้าอะไรกันเนี่ย ยิงเวทมันได้ยังไงเนี่ยตัวอินตอนให้ตัวอิน ที่ผมเรียกว่า ดูผมจะ ที่ผมได้ผมคือได้วีนะแต่คือเพราะดูอินมันเป็นที่ผมเล่นเป็นสายเสริมพลังให้มินเนี่ยนฝั่งแล้วก็จะได้มินเนี่ยนมาอย่างเงี้ย เละแน่ๆพอได้มินเนี่ยนมา เอาอย่างนี้กว่า เป็นอะไรของมันเนี่ย น่าสับรอเลย เจอใคร คิดโหมดนี้ขึ้นมา
เฮ้ยเด็กข้าวหมู พบกับอู้เจ
ข้าจะสู้อย่างมีเกียรติ
โดนหาที่เองนะ
โอ้ยก่อนหลังโอ้จริงด้วยความที่มัน อย่าละผมไม่หัดสายอย่างนี้ด้วย ไม่ใช่เจอสายอย่างนี้ผมแย่ด้วย อันนี้นี่ไม่มนไปก่อน เพื่อนก่อน ว่าเล่นฉากแล้วนะคะ
รายงานตัวครับ
ไม่เป็นไรไม่ชิ่ง
รายงานตัวครับ
แล้ววันนี้ถ้าใครได้เนียนก่อนนี่คงจะดีไม่ใช่น้อย1 2 3 4 5โอ้มันเพียบเลยสินะ ต้องไปเยอะเหอะแก
รายงานตัวครับ
โอ้ศักดิ์สิทธิ์แล้วไง จากนี่ไหม นี่กระจายพลัง ได้นะ ผมต้องเล่นเน้นได้บนล้วนนี่แหละ โดนละ
นี่คือแสนยานุภาพแห่งสตอร์มวิน
ว่าอะไรต้องลง เอาบ้าง นี่คือโกเลมสงคราม โอ้ โหทีเดียวผมแทบแย่แล้ว ให้ผมนี่ก่อน ยังลงไปตบมันก่อนกว่า โอ้โห ผมแพ้แล้วฮะ พลาดนะ เจออย่างนี้ผมแค่นี้เจอ โอ้ แล้วผมเอาใช่นะทำไมบอกว่าเก้าอี้ผมนั่น อ้าวยังเคยที่ทำ ทำไมบอกเรียกอีผมนั่นเรียกผมเยอะนะ ดูเลยนะเรียกอีผมตกขาด เรื่อง20เนี่ยนะยังขาดได้ ช่างมันนะ เอาดูก่อนผมมีดวงชนะเขาบ้าง ก็เด็กอื่น เด็กไหนมันจะ work บ้าง จะ work มันเนี่ย โอเค อยากเจอพาพวกที่เรียกพวกได้ก็พออย่าเจอแค่นี้แหละไม่อยากเจอเลย เจอพวกเรียกพวกได้เลยอ่ะ มันภาวะ
เจเนพราวมัว พบกับ
อะไรเนี่ย
กรีน
ค้อนของข้าลุกไหม้ด้วยเพลิงศักดิ์สิทธิ์โดนหาที่เองนะ
เป็น skin ฮีโร่ฮะซื้อได้ ต้องเก็บไว้สกูยืนยันหน่อยว่าจะมีใช้กับเขา โคตรพาดีกันแน่เลย เริ่มรู้สึกแล้วต้องมีทางยิงเขื่อนแน่เลยตอนช่วงเนี้ย โอ้ โห โอ้ว้าลืมบางอย่าง
แบบนี้ดีไหม
ไม่รู้สินะ
อืม
เพราะดีมันยังเรียกตัวลูกน้องมาได้ใช่ปะแต่ที่ผม อะไรแต่คงวิธีแห่ง จอมเวท เพราะจริงเขาแฟนตาซีผมชอบคลาส mage เนี่ยคลาสพวก black magic white magic เนี่ย white wizard พวก summoner ผมชอบนะ แต่
นี้ดี
ตัวเกมสมัย
อืม
เอานี่ไปดีสุดแล้ว fireball เลย ไอโก้คันไปซะ ไม่มาอีกแล้ว ผมยอมจั่วสามหน่อยดีกว่าจั่วสองยอมโดนทดสอบก่อน เรื่องของดีกว่านี้นะ เธอเยี่ยม เต็มหมดเลยอ่ะไม่พ้น ใช้นี้ได้ ยิงซับไปได้อีกหนึ่ง ว่าแล้ว ที่จะอะไรอีก จะอะไรอีก โอ้ย เราก่อนว่าไง เราเรียกเยอะๆนี้หน่อยก่อนแล้วก็ใช้เยอะ นี่เราแค่ซองอยู่ไม่เป็นไรเรายัง ทำเป็น บุ ทองไม่รู้ร้อยก่อนทำเป็นทองไม่รู้ร้อยก่อน ฝ่ายคงงงแน่เลยผมไม่ยิงวินเนียน ไม่แน่ใจแต่จากหลังการก็ เนี่ยแหละดิ ไม่หาเลย โอเค ได้ โอ้ย
การ์ดเต็มมือข้าแล้ว
รู้แล้ว อ้าว ผมไม่เคยเล่นการ์ดเต็มมือก่อนเลยนะเนี่ยไม่รู้ไง ของนี้ด้วยนะโอ้ยากจังไม่เป็นไร นี่ นะเพราะผมมีนี่ของแรงกว่า เดี๋ยวนะการ์ดเต็มมือเท่าไหร่6 7มีผมไล่ไป20ใบเนี่ย รู้จักนี่ไหมสาวซะเลย จะได้เรียกเจ้านี่ยังโกเลย สุใช่ไหม สุนัขเราว่า
นี่คือแสนยานุภาพแห่งสตอร์มวิน
นี่คือหมาเฝ้าบ้านของเรา อ้าว อุ่นใจสิแก ว่าไง มาตีฉันเถอะขอร้อง โอ้12ตีมาเลย
รายงานตัวครับ
เก็บเจ้านี้ไว้จริงอะ12นี่ ตอนนี้ผมก็ว่าการพาเราครั้งนี้ไม่มั่นใจว่าจะชนะด้วยซ้ำไปนะสุภาถ้าเจอพาราดีอยู่ยังไม่ไหวแต่เจอตัวอื่นบ้าง โลศักดิ์สิทธิ์แล้วไงเจอนี่ก่อนมา จริงไอ้นั่นสักทีนึงสิขอบคุณมากเอานี่ไป นี่ไปอีก หมดแล้วนะ หมดแล้ว แล้วโจมตีแค่น้ำแข็งก้อนหนึ่ง แน่
นี่คือแสนยานุภาพแห่งสตอร์มวิน
สนใจมัน นี่ไปแล้วแน่ หนึ่งสีในเลือด แช่แข็งสองตา เป็นแบบเนี้ยเฮ้ย ไม่สามแต้มมันเลยไม่ได้จั่วสิปัญหา นั่น โอ้โห 7 3ได้10พอดีเลย ไม่หวังจะชนะเลยโอ้ย ไม่หวังจะชนะเลยตอนนี้ กับดักมาอีกเยี่ยม เวลเพย์ครับ
เล่นได้เยี่ยมฉลาดมาก
เดี๋ยวอิสตากันนะ โอ้จะ ผมใกล้เคยนี้แล้วครับเคยไปนะ มันจะมาแก้เปลี่ยนเด็กดูด้วยถ้าเปลี่ยนเวิร์ก3 2ได้ซองมาเปิดอ่ะ ซองเปิดมากเลย เราจะรอเวลานะครับ เอายัง โอ้ชาแมน จริงด้วย ทำไมน่าจะอยู่นะโทเทมอ่ะ
โดนหาที่เองนะ
โทเทมฮะ คือซัมมอนน่าจะเวิร์กอยู่อ่ะ เคยพอดี แล้วก็ ตอนนี้ไม่ค่อยมีด้วย แล้วก็ไม่ค่อยมีด้วย ทำไมตอนนี้ไม่ได้เท่านี้เลย มากันหน่อยก็ดีนะ หลายไล่เวทหมดกัน แน่ มาทางดูรอบหน้า มีไอ บอกแค่เดียว หาไอบอลได้ไหมอีกอะ เซลสาวไปเป็นแกะตัวหนึ่งก่อน แน่ โอ้ขอดูแฮมเมอร์ ดูของดูแฮมเมอร์ <coughs> เฮ้ย อ๋อมีโล่นี่เอง โทเทม ตีผมได้2อ่ะ ตีมาสิ2 1 2อีกทีหนึ่ง <coughs> โอ้ไฟของเตียวโวหลอดฮะ โอ้ยกาเสี่ยงมากโอ้ย แล้วก็ไม่อยู่อ่ะเจอเจ้าหมอนี่ตีตบ2ทีก่อนแน่ โอ้ยแก 07โอ้ย โอน ผลลัพธ์ก่อนนะพอใจไหมยิงนั่นสักหน่อยนะ
นี่คือแสนยานุภาพสตอร์มวิน
เอ้าไอ้ ผิดไป โถ่เอ้ยผมผิดไป ลงผิดไปอ่ะ แน่เดี๋ยวล่าเดิมอีก รอดแล้วล่ะ
ฉลาดมาก
โอ้อะ โอ้อะไรเนี่ยไม่ชนะเลย ทำเฟกได้ เฮ้ย เอาเจอนี่เข้าไปจุกเหมือนกันนะเนี่ย วอริเออร์ เอาท่านฟังเลย เดี๋ยวผมขอไป ลองหาพยายามทำให้ใช้ได้ก่อนนะครับถ้าใช้ได้สักรอบก็เดี๋ยวลองเดี๋ยวอาจจะลองดูนะครับอันนี้อาจจะเล่นโหมดแข่งขันไปก่อนแล้วเจอใหม่ก็นะครับสวัสดีครับ ได้แล้วครับ เมื่อกี้เราเห็น deck Hunter นึกออกเลยทำไมเราเน้นมันคือ deck Hunter เป็น deck ที่เน้นแบบทำหาไงแต่คือต่างคือ deck Hunter จะเน้นกระจายกว่าหน่อย เรามี skill มีเวทมนต์คาถาเรียก minion ด้วยไงจะเขาท่าอยู่เฮ้ย ต้อง skill summon เลยเนี่ยเสียมันจะ แบบตัวกิน
เร็กซ่า
ทำไงถึงจะได้อย่างงี้เนี่ย
พบกับ มัลฟีเรียน
ทำไมไม่ผม
ข้าต้องปกป้องธรรมชาติ ออกล่ากันเถอะ
เดี๋ยวมองไปผมก็ไม่ได้ใส่ครับ เมื่อมีตัวละครเป็นผีโชคคือ
เสร็จแล้ว
ตายครับคนนี้ เราที่ผมมันเด็กเน้นฝั่งนี้แล้วครับ ก็คือเรียกว่า skill ของ hunter นะผมว่าสร้างแผนเรื่อยๆได้ไง อิงกันเนี่ยเขาท่าเลยสิอย่างงี้ ไม่เคยคิดใช้กำลังก่อนเลยนะ บอกเลย ตีโลแกซะ โหลงทุนอ่ะ โหลงทุนมาก ลงทุนมากอ่ะแต่โอ้ได้10เลยอ่ะ มั่งเลยเนี่ย นี่ไป ผมเดินพี่ตบไปพักหนึ่งแล้วนะ โอ้การ์ดอะไรเนี่ยมันลงทุนจังเลย เดี๋ยวผมดูหน่อยนะการ์ดอะไร เปิดได้บ้าง นี่ยักก็ไปดูไม่ได้เลยด้วย โอ้ย โอ้ย
ข้าล่าเพียงลำพัง
เอาสักตัวหนึ่งก็คอยขัดก่อนละ ตัวนี้แหละเลือดเยอะเลย
เราสมุน ข้ารับใช้ และทหารแห่งขุมนรกขุมจะเยือก จงฟังเสียงเรียกของ เคลทูซา
ไฟฟ้าคืออะไรไม่รู้แต่ตายก่อนเถอะแก
ข้าล่าเพียงลำพัง
เสียไปไหนเหอะ แต่คนที่มาเล่นสีหลังกามันก็ขมมากความรู้สึกแบบ ก็คือแค่หลังกาก็ขมอ่ะ โอ้ยมันเอาขยายผลของเงานี่นะ เดี๋ยวทีต้องผมต้องเดือดร้อนอะไรมากได้เลยจะดีแล้ว
นี่คือแสนยานุภาพแห่งซาวิน
ไม่รู้ ไม่รู้แล้ว โอ้ย เล่นมันเล่นมัน เพราะว่าพอมีเนี่ยมายังมีเจ้านี่อีก
ข้าคือแก่นแท้แห่งเวทมนต์ ข้าขอยอมแพ้
อ้าว เฉยอ๋อใช่โดสิบสองโอเค เยี่ยมแล้วได้ซองมาหนึ่งซองโอเคหาได้แล้วไอ้ซื้อฮะได้แล้ว มันจะได้ด้วยไงเนี่ยถ้าผมเป็น hunter อ่ะมัน อ๋อ warrior หรือ paladin โอเค ครับเดี๋ยวนะต่อไปก็อาจจะเล่นนี่ก็แข่งขันสลับไปฮะผมดูนะ โอเคครับจะเจอกันครับสวัสดีครับ